ทำไมเราต้องปฏิบัติธรรม นะ อย่างที่ บอกให้เราท่านทั้งหลายได้ ให้ทราบเมื่อเช้านะฮะ ว่าการประพฤติการปฏิบัติในศาสนาเนี่ยนะ เป็นสิ่งที่จำเป็น ที่สุดกับทุกๆชีวิตนะคุณโยม นะ เพราะชีวิตที่เกิดมาเนี่ย มันเต็มไปด้วยทุกข์ นะ มันเต็มไปด้วยทุกข์มันมีแต่ความทุกข์ นะ ทุกข์ที่มาพร้อมกับความเกิดนั่นแหละ นะ แล้ว เหตุที่มันต้องเกิดอยู่ร่ำไปร่ำไปเนี่ยก็เพราะความไม่รู้ นะ ความไม่รู้ ที่ถูกอวิชชาปกปิด ถูกตัณหาเป็นเครื่องร้อยรัดเอาไว้ นี่ สภาพของตัณหานี่นะฮะอันเป็นเหตุแห่งทุกข์นี่ มันเปรียบเสมือนเยื่อใยยางนะ ยางเหนียว นะที่ร้อยสัตว์เอาไว้ ให้ติด หลงไหลเพลิดเพลินยินดี นะอยู่กับภพภูมิ31เนี่ยมันไปไหนไม่ได้นะก็ต้องเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้น นะพอเวียนว่ายตายเกิดอยู่อย่างนั้นนะ ก็เป็นทุกข์ร่ำไป เนี่ย